ที่7อิติปิโสภควาอรหังสมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัท tha เทวมนุษย์นังพุทโธภควาติสวาฆาโตุภควาตตาธโมสันทิติโก kaligo eh hebatiko paniko patang we di tepo winyuhitik subbat pano pakkawat dosa Wakasanggo Ucupati panno pakkawat dosa Wakaanggo ya yapati pano pakawat yukani ada Pur อสัพพะกวบตัวสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันชลิการิโยอนุตตารังปุญญาเขตังโลกะสาติจินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสนติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมะ มังโปสัตวุโนทิปังการเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโคปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชยานยเยมณีจินนาปิยังจะทะนังสาเพชนาพหูชะนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตตะมังวรัง ตังเทวมนุษย์สางพุทธเตชะโสธินานัตสันตุปัตถวาสเพทุขาเวปุบูปะเสมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสะทังอุตมังวรังปะริลาหูปะสะมะมะนังธรรมเตชะโสธินานัตสันตุปัตถวาสเพทุยาวูปะเมนตุเต สักกตวาสังขรัตนังโอสถัง,งอุตมะวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชยนสุทินานักสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภควาอารหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปนุสุขโตลโลกวิทูอน,นุตตาโรปุริสธรรมมาาระทิ sad dewa menuut Canangoh pakkawatik sawwak pakkawata temmu sanji digo akaligo e hibatiko igo pada tidakyuhitik Subpati penuh pakkawa doa Waanggo Uugpatii panuh pakawa สามีจิปติปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคะลาเอสภะคะวัโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการาลโยอนุตตารังบุญญาเกตังโลกตาติจินดามณีปิยังมังตังยสังธา สังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตตะวะอุระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโสะเสธิกินจิเทโวเยสะโกปัจฉังทัสสมิงกินเนวัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชยาชนะชนานัยเยมณีจินดาปิยัง จะทนังสัพเพชนาผะหูชะนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตะมังวะรังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตชะนะโสธินานัตสันตุปันธวาสเพทุขาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสะทงอุตตะมังวะรังปะริลาหูปะสมะนังธรรมเตชะนะโสธินา นัสสันตุปัตถวาสเพปยาวูปะ,ะเมนตุเตสกัตตวาสังคารตตะนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนเนยยังปาหุนเนยยังสังคเตเชนัสโธทินานัสสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปะ,ะเมนตุเตอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมะสารถิสัทธาเทวัมนุสานังพุทโธภคะัวติสุอาคตโอภควัตาธโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตถโพวินยูห <c oughs> ิติ <c oughs> <c oughs>

อัญชลีการัิโยอนุตตารังปุญญาเกตังโลกสาติจินนามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตะตาวะโอระหังปะภูตันจะมหาราชาตะวังมังปูสัตตุ โนท่ปังกาเรเทโวสุปสเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุงมีสิทธิลาพังจะนานเยมณีกินนาปิยังจะทะนังสเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตตะมังวะรังหิ ตังเทวะมนุษย์สานังพุทธตชิชชนโสตินานัสสันตุปัตตวาสเพตุขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตตวธาธรรมะรัตนังโอสทังอุตตมังวรังประริลาหูาปะสะมะนังนธรรมะตีเชนโสตินานัสสันตุปัตตวาสเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักตตวาสังคารตานังโอสถานอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคติเชนโสตินานัตสันตุปัตถวาสเพรโรคาวูปะ,ะเสมตุเต